มันแก้ว
นะ มีทุกอย่างเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นที่เป็นบุญในนี่แหละค่ะ
มื้ออื่นก็เต็มแล้ว
ข้าวเปลือกค่ะ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกค่ะ ปลาท้ายข้าวเปลือก เพิ่นบ้านใหญ่เนาะค่ะ ก็ได้หลายแล้วพุ้นน่ะค่ะ ข้าวเปลือกแม่ ป้าด สวรรค์เนาะค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะ เบิ่งไซส์ใหญ่เด้อค่ะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ค่ะ กล้วยค่ะ กล้วย ค่ะ งานบุญผะเหวดนี่เป็นงานใหญ่งานสำคัญค่ะ งานบุญประจำปี ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันเด้อค่ะ จั่งค่อยเฮ็ดได้ ถ้าบ่ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะ
ถือว่ามาธรรมดาสิได้เงินหน่อยเด้อน่ะ เดี๋ยวให้ในยามน่ะเงินนั่นน่ะ คนเอาให้ แล้วก็สิมาทุกปีเนาะ
แล้วก็ใส่ของใหญ่นำเพิ่น ของใหญ่น่ะ เฮาเฮ็ด ค่ะ ธรรมาสน์ ค่ะ ธรรมาสน์ ค่ะ เทศน์สามธรรมาสน์ค่ะ นั่นธรรมาสน์ค่ะ เชิญมาชม มาฟังเทศน์นำเพิ่นเด้อค่ะ มื้ออื่นค่ะ มาฟังเทศน์บุญผะเหวดนำเพิ่นเด้อ ผู้ใดมีจิตศรัทธา ผู้ใดพร้อม มีเวลาก็มาเด้อค่ะ มาทำบุญ บ้านอื่นดอกค่ะ แต่บ้านเพิ่นเพิ่นก็มาอยู่แล้วล่ะ เว้าเรื่องว่าบ้านอื่น บ้านใกล้เคียงน่ะค่ะ ฮะ
ยายนั่นเราอยากได้รูปกล้องอยู่ไส
ผู้ใด
ยายหลอด ผู้ไหนแม่นบ่ กล้องถ่ายรู
เอามาสิ เอาแห่อยู่ไส คือบ่เห็นแม่ จ้า จบคลิปนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องพรรณีพาชมทุกคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ